สตาร์ท ไดสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์ สาเหตุที่ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับมันมีอยู่ สองสาเหตุนะครับหนึ่ง ถ่านหมดนะครับถ่านหมดหรือถ่านไม่ถึง สองคือทุ่นตัวนี้นะครับทุ่นตัวนี้สายทุ่นตัวนี้ขาดนะครับหรือมันไม่ผ่านกับไอ หัวคอมนะครับลงหัวคอมนะครับโอ้เดี๋ยว ลงหัวคอม นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมจะไม่ได้ต้องถอดนะครับนี่เห็นไหมผม คือวิธีแก้นะครับ ต้อง เอา ทำความสะอาดดีๆแล้วก็เอาหัวแรงบัดจีนะครับบัดจีทุ่นหัวคอมแบบนี้นะครับซ่อมได้นะครับอันนี้ใช้ได้ทนเลยนะครับ ทีนี้ใช้ได้ทนเลยนะครับเพราะว่าบัดจีแล้วไอ้ไม่บัดจีให้ มันเลยสนิมขึ้นบ้างขี้เกลือขึ้นบ้างก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่ ทุกอย่างไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ตรงที่ว่าถ่านหมดนะครับถ่านหมด อันนี้ตั้งแต่คู่ตัวรถนะครับคู่ตัวรถไดสตาร์ทลูกนี้คู่ตัวนะครับคู่ตัว ทีนี้ผมก็มาแก้ไขนะครับสตาร์ทปติดก็มาวัดดูว่าหัวคอมผ่านไม่ผ่านนะครับเดี๋ยวจะถอดออกมาให้ดูเลย นะครับจะถอดออกมาให้ดูเลยนะครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ ช่างโมทจะพามา เช็คดูไดสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์หรือรถเครื่องนะครับ ไดสตาร์ทไม่ติดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเป็น ยกตัวอย่างมาเป็น2ลูกนะครับ2ลูกนะครับว่า สาเหตุทำไมสตาร์ทไอ้ลูกนี้เฟืองมันรูดนะครับเฟืองรูดนะครับเฟืองรูดตัวนี้นะครับเฟืองรูดตัวนี้สตาร์ท ดังกลิ้วปิ้วปิ้วนะครับคือมันเฟืองมันรูดนะครับคือดังสตาร์ทจะดังฟิวฟิวบางทีก็เกาะบางทีก็ไม่เกาะนะครับคือเป็นตัวนี้นะครับเฟืองรูดนะครับนี่ดูดีๆเฟืองนะครับ เฟืองรูดนะครับเฟืองมันเหลือน้อยแล้วนะครับจะถอดให้ดูนะครับ จะถอดมาให้ดู ยึบ เนี่ยผมลงอีกนิดนึง จะแน่นหน่อยนะครับแน่นหน่อย ดึงออกมา ก็ประมาณนี้นะครับถอดออกมานะครับถอดน็อต3ตัวนะครับ3ตัวตอนนี้หายไปไหนแล้ว ถอดน็อต3ตัวนะครับ นี่ 3ตัวมาดามไปเลย มาดามไปกินข้าว นี่นะครับถอดออกมาแล้วปึ๊บนี่ ตัวนี้ ถ่านไม่หมดนะครับถ่านไม่หมดอันนี้แบบนี้ถือว่าเหลืออยู่ แต่ถ้าถอดมาแล้วก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าตัวนี้มันเสียครับตัวนี้มันเสียคือเฟืองนะครับ เฟืองตัวนี้มันรูดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเฟืองตัวนี้ นะครับเฟืองตัวนี้มันรูดนะครับตัวนี้สาเหตุที่เปลี่ยนลูกใหม่นะครับเปลี่ยนลูกใหม่นะครับคือดูตัวนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ตัวนี้ส่วนมาก ถ้าเฟืองไม่รูดถ่านไม่หมดนะครับอีกปัญหาอีกตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับหัวตรงหัวคอมนะครับเนี่ยให้เรามาแกะดูว่าตัวนี้ มันจะมีขดลวด ตัวนี้นะครับขดลวดตรงจากทุ่นนะครับที่เขาพันขดลวดนะครับมันจะมาจดกันกับที่หัวคอมนี้ครับเป็นสายลวดออกมานะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดู นะครับ เคาะเลยเพราะว่ายังมันเสียแล้วเคาะเลย นี่เดี๋ยว ได้จะเคาะ พอดูนะครับสาเหตุที่ ไดสตาร์ทรถ มอเตอร์ไซค์นะครับที่สตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับตัวนี้นะครับ นี่จะบอกสาเหตุนะครับแล้วก็จะบอกวิธีซ่อมนะครับ จะบอกวิธีซ่อมนะครับมีสาเหตุอยู่นิดเดียวนะครับ เราไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับถ้าเรายังไม่มีตังค์นะครับแต่ถ้าเป็นของเดิมๆของมันของคู่ตัวนะครับก็จะดีกว่าของ ที่ซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าจะซื้อใหม่เลยก็ได้นะครับ ซื้อใหม่เลยก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับส่วนมากตัวนี้นะครับมันจะเป็นขดลวดตัวนี้นะครับนี่แล้วก็มาลงหัวคอมตัวนี้ ขดลวดตัวนี้มาลงหัวคอมตัวนี้ส่วนมากตัวนี้นะครับส่วนนี้เขาจะไม่บจีไว้นะครับเนี่ยจะเอา ลวดมาคล้องไว้แล้วก็พับลงเฉยๆนะครับ พับลงเฉยๆวิธีแก้นะครับ วิธีแก้เดี๋ยววิธีวัดนะครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ ว่าวิธีการวัดว่าทุ่นเสียไม่เสียนะครับ วัดทุก นั่นเลยครับวัดหัวคอมใส่กันเลยเข็มขึ้นนะครับ นะเข็มขึ้น เข็มขึ้นนะครับเข็มขึ้นทุกกันแสดงว่าตัวนี้ ทุ่นตัวนี้ไม่เสียนะครับแต่ว่า แกน เฟืองนะครับมันรูดนะครับนี่ถ้าเราวัดว่า ทุ่นเสียไม่เสียเราให้เราจับอย่างนี้นะครับนี่ แล้วก็ วัดนะครับแล้วจี้ตรงไหนก็เจจะขึ้นนะครับเจจะขึ้น เจจะขึ้นนะครับเนี่ยจี้คอมไหนก็เจจะขึ้นนะครับนี่อันนี้คือว่าทุ่นตัวนี้ไม่เสียหัวคอมตัวนี้ไม่เสียนะครับ แต่อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามันเสียให้เรา นี่ครับนี่ ถ้ามันเสียปุ๊บให้เรามาแก้ไขแบบนี้ คือขูดตัวนี้ให้สะอาดนะครับขูดตัวนี้นะครับกับไอ้ขดลวดนะครับให้สะอาดแล้วก็บัดจีแบบนี้เลยนะครับบัดจีแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นรอยบัดจีไหม นี่รอยบัดจีนะครับรอยบัดจี นี่ครับนี่บัดจีนะครับเอาตะกั่วบัดจีนะครับแต่ต้องขูดให้สะอาดก่อนนะครับนี่ ต้องขูดให้สะอาดก่อนแล้วก็บัดจีทุบหัวเลยนะครับทุบหัวก็ใช้ได้นะครับ ที่สตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็ถ่านแค่นี้นะครับ แค่นี้ปัญหาของรถมอเตอร์ไซค์สตาร์ทยากหรือสตาร์ทไม่ติดนะครับปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนแบตนี่ก็ปี2 ปีก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับแบตนะครับแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ นี่แบตรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับประมาณนี้นะครับนี่ปจีอย่างนี้เลย จีอย่างนี้เลยนี่ครับ ขูดทำความสะอาดปจีถ้า ของที่มากับคู่ตัวมันจะใช้ดีใช้ทนนะครับ ใช้ดีใช้ทนหรือถ้าเราซ่อมไม่เป็นหรือเราขี้เกียจหมดปัญหา ให้เรา ผมจะปักตะกร้าไว้นะครับไดสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เข้าไปกดดูแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะครับของ Honda ก็มีของทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับ ครับนี่นะครับเดี๋ยวก็จะมาประกอบมาทดลองกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบทดลองกันเลยนะครับ วิธีประกอบเราก็เอาใส่ถ่านอย่างนี้ให้ลงหัวคอมอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนดูว่าถ่านมันลงไหม หมุนดูนะครับหมุนดูว่าถ่านลงไหม หมุนดูแล้วก็ คีมบักแหลมนะครับปลายแหลมนี่หรือคีมอะไรก็ได้ต้องดันตัวนี้ไว้นะครับ จับตัวนี้ไว้เนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างนี้ไว้ แล้วก็ ในตัวนี้นะนี่ครับ เพราะว่ามันจะเป็นแม่เหล็กนะครับมันจะดูดนะครับมันจะดูดแรงนะครับมันจะดูดแรงแรงนะครับถ้าเราไม่จับตัวนี้ไว้มันจะดูดออกถ่านจะกระเด็นออกนะครับ เดี๋ยวจะบอกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้บอกนะครับคือ เราเปลี่ยนถ่านแล้วก็เวลาเรา ครับเวลาเราเปลี่ยนถ่านนะครับเปลี่ยนถ่านเดี๋ยวเราใส่ถ่านนะครับนี่เราใส่อย่างนี้นะครับใส่แบบนี้ใส่นะครับโอ้ ใส่ถ่านเราจะมีเคล็ดลับอยู่นะครับ เคล็ดลับอยู่นี่ใส่ถ่านแบบนี้นะครับ ใส่ถ่านแบบนี้ถ้าเราทำคนเดียวนะครับทำคนเดียวนะครับ ใส่ไปทีละข้างก่อนนะครับ นี่ใส่ทีละข้างก่อน นี่ทำคนเดียวนะครับนี่ปึ๊บ นี่ใส่นะใส่ปึ๊บอย่างเงี้ยเวลาเราใส่อีกก้อนหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งมันจะเกะกะให้เราเอา ไม้แขวนผ้านะครับไอ้ไม้คีบผ้านะครับให้มาบีบตรงนี้ก่อนนะครับบีบไว้ เนี่ยนะบีบตัวนี้นะครับบีบตัวนี้ไว้นะครับบีบไอ้ บีบไอสายถ่านเนี่ยครับเนี่ยบีบไว้นะครับ เราจะใช้2ตัวนะครับ2ตัวหรือใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับนี่มันจะเราจะเอาไม้แขวนผ้าหนีบผ้าเนาะ ของแม่บ้านนะครับหนีบผ้าที่เราตากผ้านะครับเรามาหนีบไว้แบบนี้นะครับ นี่อันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ไม้แขวนผ้าอันนี้เป็นที่วัด ตัวคีบวัดไฟนะครับ นี่ครับหรือเราใช้ตัวเดียวก็ได้นะครับไอ้ไม้แขวนผ้า อีกตัวหนึ่งเราก็ใช้วิชามารของเราเอาแต่ถ้าทำคนเดียวนะครับถ้าทำสองคนก็ช่วยกันบีบก็ได้ไม่เป็นไร นี่นะครับนี่ นะครับนี่ แล้วก็เอาทุ่นใส่นี่อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะปัญหาที่ว่าใส่ไอ้ประกอบจะประกอบยากตรงนี้นะครับ เนี่ยให้เราเอาไม้หนีบผ้า ไม้หนีบผ้าแล้วก็เอาทุ่นมาใส่อย่างนี้เลย นี่ครับดันลงไปเลยนะครับนี่มันจะง่ายเห็นไหมแล้วก็ออกไง ยังไงนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับง่ายๆถ้าเรามีเทคนิค มีเคล็ดลับมันจะง่ายมากนะครับมันจะง่ายมากครับผม นี่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็มาประกอบเลย ตัวนี้นะครับตัวนี้ ถึงไหนเราถึงนี้เนาะ เราก็คีบไว้ตรงนี้ เอาคีมมาคีบปากกันไว้ไม่ให้เวลาอันตัวนี้เป็นแม่เหล็ก เป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็ประกอบเลย นี่ ตัวนี้มันจะเป็นบูทน้ำมันนะครับข้างในตัวข้างในนะตัวนี้ข้างในตัวนี้นะครับเอาน้ำมันอะไรก็ได้นะครับหยดนะครับหยดหน่อยนึง ส่วนมากจะไม่ใช้จระบีนะครับจระบีมันจะติดมันจะสกปรกนะครับให้ใช้น้ำมันนะครับน้ำมันคอมหรือน้ำมันอะไรก็ได้หยดลงนะครับเดี๋ยวจะหยดให้ดูเนาะ เดี๋ยวจะอย่าว่าหาว่าไม่หยด นี่ส่วนผมก็มีน้ำมันคอมนะครับก็หยดลงนะครับหยดลงประมาณหยดหนึ่ง นี่หยดหนึ่งสองหยดก็ได้นะครับนี่ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นบูททองเหลืองมันจะเป็นบูทน้ำมันนะครับบูทน้ำมัน บูทน้ำมัน บูทน้ำมันต้องใช้น้ำมันนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับให้เรา คีบตัวนี้นี่ครับเอาลงไปอย่างนี้ปุ๊บ นี่ก็โจตรงล็อกของมันนะครับนี่ ครับมันจะเป็นแม่เหล็กดูดแล้วก็ขันน็อตได้เลยแค่นี้ครับแค่นี้ไม่ยากนะครับไม่ยาก นะครับทำเองได้นะครับถอดเวลาถอดก็ทำเองได้เลย นี่ แล้วก็หมุนน็อตแค่นั้นนะครับหมุนน็อต ซ่อมง่ายครับซ่อมง่ายไดสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ซ่อมง่ายนะครับ ซ่อมง่ายแต่เราขี้เกียจซ่อมเราก็ซื้อใหม่เลยก็ได้นะเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ จะปักตะกร้าไว้ให้เลยนะครับนี่ ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ จะปักตะกร้าไว้ให้นะครับ ทุกยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เหมือนกัน ซ่อมแบบเดียวกันหมดเลย แกะดูแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ แกะแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับ เวลาเราแกะนะครับ ตรงว่ามอเตอร์ไซค์มันแกะยาก มันขวางทางตรงไหนน็อตตัวไหนขวางเราก็แกะออกนะครับ น็อตตัวไหนมันเกะกะเราก็แกะออกเราก็ประกอบไปได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ หมุนให้แน่นนะครับหมุนให้แน่น หมุนให้แน่นนะครับปึ๊บนี่ หมุนให้แน่น นี่แล้วก็ ทีนี้เราก็มาลองนะครับมาลองดูนะครับ ก็เหมือนเดิมครับลองเหมือนไดสตาร์ทรถยนต์เลยนะครับ ก็มีหม้อแบตนะครับมีหม้อแบต ที่บวกลบนะครับบวกลบ เหมือนกันนะครับบวกลบเหมือนกัน <laughs> ไปเที่ยวเหรอแม่บ้านไปเที่ยวแล้วกำลังจะหาตังค์ให้แม่บ้านไปเที่ยวอยู่
ไม่ซื้อหัวอาหารแล้ว
นี่นะครับนี่เวทีรองนะครับ ที่บวกหรือลบก็ได้นะครับที่ตรงนี้ นะครับแล้วก็แตะเลยนี่ครับ เนี่ยก็จะหมุนติ้วติ้วเลยนะครับหมุนติ้วติ้วเลย เนี่ยครับ นี่ครับ โอเคสุดยอดนะครับก็จบนะครับนี่วิธีการซ่อม ไดสตาร์ทมอเตอร์ไซค์นะครับไดสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ซ่อมง่ายนะครับซ่อมง่าย ซ่อมง่ายนะครับถ้าเราขี้เกียจซ่อมก็ซื้อใหม่ได้นะครับ นี่ครับผม ก็เราก็อย่าลืมใส่ลูกยางตัวนี้โอลิงตัวนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วเรามาสตาร์ทดูเลยนะครับมาสตาร์ทดูเลยนะครับสตาร์ทให้ดูนะครับประกอบ ไดสตาร์ทเสร็จแล้วสตาร์ทดูเลยนะครับเปิดสวิตช์ นี่ ครับ ตกลง ไดสตาร์ทอันนี้เป็นกับ ทุ่นหัวคอมนะครับทุ่นหัวคอม ทุ่นหัวคอมขดลวดไม่ผ่านหัวคอมนะครับเมื่อกี้นะครับนี่ง่ายๆนะครับง่ายๆ แบบนี้ง่ายๆซ่อมง่ายๆนะครับ ง่ายนิดเดียวถ้าเข้าใจกับมันนะครับ ครับสวัสดีครับ